ทบทางด้านสุขภาพกายและ
วันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ที่ลานเสาเฉลียงอุบลสแควร์ จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 เป็นประธานเปิดงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ กิจกรรมรณรงค์สุขภาพจิตไทย วัดใจไปพร้อมกัน นายแพทย์ประภาส อุครานันท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มวัย มาตรการควบคุมป้องกันการระบาดของโรคทำให้ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิต ด้วยสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ประชาชนตกอยู่ในภาวะเครียดและความเหนื่อยล้าทางจิตใจ
ก็ไปตรวจ ATK ก่อนเข้าประชุมแห่งหนึ่งที่
จากการประเมินสุขภาพจิตด้วยแอปพลิเคชัน Mental Health Check-in
จังหวัดทางภาคอีสานเราเนี่ยครับก่อนเข้าประชุม ตรวจเสร็จก็
ในเขตสุขภาพที่
หมด ก็แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับเราผ่านกระบวนการของการ
10 จำนวน 349,198 ราย พบว่าร้อยละ
ตื่นตระหนกแล้วก็ไม่
2.37 มีความเครียดสูงร้อยละ
เขาเรียกว่าอะไรไม่สบายที่เจอที่เมืองจีนนะครับตอนช่วงปลายปี
3.15 เสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าและร้อยละ
แต่เคสแรกของเราจะไปเจอช่วงต้นปี
1.53 มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย
ล้านกว่าคนที่ป่วยก็หายกลับมาปกติ
นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ร้อยละ
มันก็เป็น
0.62 มีภาวะความเหนื่อยล้าหมดไฟ
เรื่องที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็กลับมา
ในปี 2564 กรมสุขภาพจิตรณรงค์ให้คนไทยมีสุขภาพจิตดี ภายใต้แนวคิดสุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกัน เพื่อส่งเสริมให้คนไทยตระหนักถึงความเสี่ยงด้านสุขภาพ และหมั่นประเมินสุขภาพจิตด้วยตนเองและคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้แอปพลิเคชัน Mental Health Check-in ซึ่งจะทำให้ทราบว่าตนมีความเสี่ยงต่อภาวะความเครียดซึมเศร้าฆ่าตัวตาย และมีภาวะหมดไฟหรือไม่อย่างไรโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดโครงการเสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตในช่วงสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติประจำปี 2564 คือวันที่ 1-7 พฤศจิกายน 2564 ภายใต้แนวคิดสุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกัน กิจกรรมในงานประกอบด้วยการเสวนาวัดใจรู้สู้ชนะ ประสบการณ์วัดใจในวิกฤต ดำเนินการเสวนาโดยคุณสุชัยเจริญมุขยนันท์เลขาธิการมูลนิธิสื่อสร้างสุขแขกรับเชิญร่วมเสวนาเป็นผู้ประกอบการด้านธุรกิจพร้อมตัวแทนวัยรุ่นที่เคยผ่านวิกฤตในชีวิตและนักจิตวิทยาคลินิกจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 ภายในงานมีบูธกิจกรรมที่หลากหลายให้เลือกอาทิการตรวจวัดความเครียดด้วยเครื่องไบโอฟีดแบ็กการประเมินสุขภาพใจด้วย Mental Health Check-in นิทรรศการสร้างพลังใจเกมสร้างสุขลุ้นรับรางวัลมากมายและการถ่ายภาพที่ระลึกรวมถึงมีบริการฉีดวัคซีนเข็มแรก
เขตสุขภาพที่ 10 นะครับ โดยทาง โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ทาง ศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 นะครับร่วมกันกับผู้บริหารของทาง สาธารณสุขจังหวัด อุบลราชธานีและทั้งภาครัฐและก็เอกชนด้วยนะครับเรามาจัดงาน สัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาตินะครับซึ่งก็เป็นการกำหนดโดยทาง มติคณะรัฐมนตรีนะครับให้เราจัดในวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนของทุกปี ให้ถือเป็นสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติซึ่งเน้นว่าเป็นทั้งสัปดาห์เลยนะครับเพราะว่าเป็นการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องจะเห็นความแตกต่างกันกับวันสำคัญสำคัญอื่นๆนะครับอาจจะเป็นวันเดียวนะครับวัน หยุดสูบบุหรี่โลกนะครับวัน โรคเบาหวานมะเร็งอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านี่คือสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติซึ่งทางรัฐบาลไทยนะครับได้มีการให้ความสำคัญมานานแล้วหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วเราก็จัดอย่างต่อเนื่อง แล้วโดยเฉพาะในปีนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเชื่อมโยงไปกับเรื่องของวิกฤตทางด้านโรคระบาดที่เราเจอกันอยู่ก็คือโดยเฉพาะโควิด -19 ซึ่งเราเจอกันมาเกือบ2 ปีนี้ ช่วงแรกของความ เรียกว่าเป็นวิกฤตของเรานี่ก็จะไปอยู่ที่การเพ่งความสำคัญเรื่องของทาง ผลกระทบต่อสุขภาพทางกายไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย ระดับสีเขียวสีเหลืองสีแดงที่เราว่านะครับที่น้อย แล้วก็ปานกลางถึงมากที่ต้องไปใช้เตียงใน ICU จนกระทั่งเราได้เห็นตัวเลขที่ขึ้นหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนรวมถึงหลักล้านของคนที่ติด เชื้อนี้นะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตก็เป็นหลักหลายพันจนกระทั่งเป็นหลักหมื่น แต่ไงก็ตามแต่นะครับเรื่องที่ควบคู่กันมาเราจะเห็นก็คือผลกระทบต่อทางด้านสุขภาพจิตด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความตื่นตระหนกตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่รู้ในเรื่องของโรค เป็นเรื่องของการที่ทำให้เราจำกัดพฤติกรรมนะครับกิจการกิจกรรมทุกๆอย่างนะครับในการที่จะรักษาชีวิตไว้ แต่ในที่สุดนะครับมา2ปีนี้เราก็รับรู้แล้วก็รู้วิธีการที่จะอยู่กับเขานะครับ เนื่องจากว่า โรคนี้ก็เหมือนไข้หวัดใหญ่ซึ่งก็เรามีบทเรียนและเคยรู้จักกับโรคนี้มานะครับแล้วก็อยู่กับเรามา ก็หลายสิบปีเหมือนกันเราก็อยู่กับพวกเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขจะได้มีการดูแล ก็ต้องให้ครบนะครับทั้งกายทั้งจิตและก็สังคม เพื่อที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบวางไว้ให้กับทางสบคซึ่งตอนนี้มาตรการของการปรับสีของจังหวัดต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้เปิดกิจการกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น และนำมาสู่นโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ให้แปลงมาเป็นสุขภาพดีวิถีใหม่นะครับแล้วเรื่องของการอยู่กับโควิดไปนะครับว่าเราจะต้องมีการจัดการยังไง ผมเองในฐานะผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่10นะครับรับมอบนโยบายจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่าน นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตซึ่งก็ถือว่าเป็นฝ่ายปฏิบัติต้องแปลงจากภาพของนโยบายมาสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นำเรื่องของทุกๆอย่างมาอยู่ที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้บอกกับประชาชนคนอุบล คนสุขภาพเขตสุขภาพที่10ทั้งหลายได้ทราบว่า เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งกายใจแล้วก็สังคมอย่างไรนะครับเพื่อเราจะได้อยู่คู่กับโควิดเข้าไปนะครับการจะบอกให้ตัวเลขเป็นศูนย์ คงจะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันกับว่าเราไม่สามารถทำให้วัณโรค นะครับเป็นโรคปอดที่อยู่มาตั้งนานแล้วกลายเป็นศูนย์ก็ยังไม่ได้สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จะอยู่กับเขาแล้วเราจะมีวิถีที่เป็นปกติของเราได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่จะเป็นการสื่อสารนะครับ วันนี้ใช้เรื่องของสัปดาห์สุขภาพจิต วัดใจไปพร้อมกันนะครับ เราวัดอุณหภูมิเราวัดเรื่องของ อะไรตัวการติดเชื้อที่เกิดขึ้นจากการใช้แบบทดสอบนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้นะครับวัดมาหมดแล้วถ้าไม่ได้มาวัดใจตัวเองในการที่จะรับทราบความ ตระหนกตระหนักนะครับหรือว่าความรู้หรือความเครียดความวิตกกังวล เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะอยู่กับโรคนี้ได้อย่างดีเพราะฉะนั้น กรมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็ทางศูนย์สุขภาพจิตที่10รวมถึงทางโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ก็จะได้จัดกระบวนการนี้นะครับนำคนมาสู่การวัดใจนะครับแล้วเพื่อที่จะได้รับทราบ ในเรื่องของสมรรถนะของจิตใจของตัวเอง นำไปสู่การปรับ นะครับสมรรถภาพของเราเหมือนกับคนที่เป็น ปอดอักเสบจากเรื่องของทางด้านโควิดบางคนก็หายเป็นปกติแต่บางคนก็อาจจะมีเหลืออยู่บ้างก็ต้องไปพยายามฟื้นฟูกลับคืนมาเช่นเดียวกันจิตใจก็ต้องฟื้นฟูกลับมานี่คือสิ่งที่เราคาดหวังครับ